พี่น้องจ๋า รับวิตามินซีแบบสดๆ กับ Yaiต้อยค่ะ สี่หน่วยสิรอดบ่ จะเปรี้ยวหรือหวานมาลุ้น เอาแบบนี้เลยค่ะ Yaiต้อยขี้คร้านคั้น กินสดๆ แบบนี้เลย รับวิตามินซี บำรุงสายตา ป้องกันหวัด ป้องกันไข้หวัด <laughs> มาจ้ะ มันก็บ่ส้มแฮง เปรี้ยวๆ หวานๆ แซ่บๆ อีสานก็หาแนวเห็นเนาะค่ะเนาะ ส้มๆ หวานๆ แต่ว่ามันออกส้มหลายกว่าหวาน อีกจักหน่วย คักๆ กินแบบนี้อรรถรสดี เคยกินบ่คะแบบนี้ คนขี้คร้าน หน่วยที่สาม สุดยอด ส้มมะกอกพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ สุดยอด